คุณเคยสงสัยไหมว่า ข้อมูลมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายความระดับสูง หรือวิดีโอระดับ สี่ เค นับพันไฟล์ สามารถถูกจัดเก็บลงในแผ่นซิลิคอนเล็ก ๆ ที่บางกว่าปลายนิ้วได้อย่างไร ยินดีต้อนรับสู่โลกของ SSD หรือ Solid State Drive วิศวกรรมที่เปลี่ยนสถานะของประจุไฟฟ้า ให้กลายเป็นความทรงจำนิรันดร์ต่างจากฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนในอดีตที่ใช้กลไกทางกายภาพ SSD ทำงานด้วยความเร็วแสง ผ่านกระบวนการทางควอนตัมฟิสิกส์ ภายในพื้นที่ขนาดไม่กี่ตารางมิลลิเมตร ประกอบไปด้วยทรานซิสเตอร์นับพันล้านตัวที่ทำงานสอดประสานกันอย่างแม่นยำ นี่ไม่ใช่แค่การเก็บข้อมูล แต่คือการควบคุมอิเล็กตรอนให้อยู่หมัด ภายใต้โครงสร้างที่ซับซ้อนที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างขึ้น ในสารคดีชุดนี้เราจะพาคุณเจาะลึกไปถึงระดับอะตอม เพื่อดูว่าทรายธรรมดาธรรมดาถูกเปลี่ยนเป็นขุมพลังแห่งข้อมูลได้อย่างไร เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทางสู่ใจกลางของหน่วยความจำยุคใหม่ ที่ซึ่งความเร็วระดับกิกะไบต์ต่อวินาที คือมาตรฐานปกติ ต้นกำเนิดของความฉลาดทั้งหมดเริ่มต้นจากทราย ใช่ครับทรายควอตซ์ทั่วไปที่มีซิลิก้าเป็นส่วนประกอบ แต่มันต้องผ่านกระบวนการทำให้บริสุทธิ์อย่างสุดขั้วจนถึงระดับ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ ซิลิก้าจะถูกหลอมละลายในเตาอาร์คไฟฟ้าที่อุณหภูมิสูงกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย องศาเซลเซียส ก่อนจะถูกดึงขึ้นมาเป็นแท่งผลึกเดี่ยวขนาดมหึมาที่เรียกว่าอิงกอต แท่งซิลิคอนนี้มีโครงสร้างอะตอมที่เรียงตัวกันอย่างสมบูรณ์แบบ จากนั้นมันจะถูกตัดด้วยลวดเพชรให้เป็นแผ่นบางๆ ที่เรียกว่าเวเฟอร์ ซึ่งมีความหนาเพียงไม่กี่ร้อยไมโครเมตรเท่านั้น ทุกขั้นตอนต้องทำในห้องสะอาดหรือ clean room ที่คุมเข้มยิ่งกว่าห้องผ่าตัด เพราะฝุ่นเพียงเม็ดเดียวที่มีขนาดเล็กกว่าเส้นผมมนุษย์ถึง หนึ่งร้อย เท่า ก็สามารถทำลายวงจรลูกบาศก์นาโนบนแผ่นเวเฟอร์นี้ได้ทันที นี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างพื้นที่สำหรับกักเก็บอิเล็กตรอน วัตถุดิบพื้นฐานที่ดูธรรมดา แต่ถูกอัปเกรดด้วยเทคโนโลยีระดับสูงสุดของมวลมนุษยชาติ เมื่อได้แผ่นเวเฟอร์ที่เรียบเนียนระดับอะตอมแล้ว ขั้นตอนที่ยากที่สุดจะเริ่มต้นขึ้น นั่นคือการสร้างแผนผังเมืองของอิเล็กตรอน เราเรียกกระบวนการนี้ว่าโฟโตลิโทกราฟีซึ่งเป็นการใช้แสงอัลตราไวโอเลตสุญญากาศ อี ยู วี ที่มีความยาวคลื่นสั้นเป็นพิเศษ ยิงผ่านหน้ากากวงจร เพื่อพิมพ์ลวดลายลงบนสารไวแสงที่เคลือบไว้บนเวเฟอร์ ความแม่นยำในขั้นตอนนี้คือระดับนาโนเมตร หากเปรียบเทียบให้เห็นภาพ มันเหมือนกับเขียนหนังสือบนปลายเข็มเย็บผ้า ให้ได้นับล้านตัวอักษร เลเยอร์แล้วเลเยอร์เล่าถูกวางทับซ้อนกัน เพื่อสร้างโครงสร้างทรานซิสเตอร์แบบ สาม มิติ หรือที่เรียกว่า V-NAND V-NAND การซ้อนทับกันหลายร้อยชั้นในแนวดิ่งนี้เอง คือความลับที่ทำให้ SSD มีความจุเพิ่มขึ้น มหาศาลในขนาดเท่าเดิม กระบวนการนี้ไม่ได้ใช้เพียงแค่แสง แต่ต้องอาศัยการกัดกร่อนด้วยสารเคมี และการเติมไอออน implantation เพื่อเปลี่ยนคุณสมบัติทางไฟฟ้าของซิลิคอนในจุดที่ต้องการอย่างเฉพาะเจาะจง ทำความเข้าใจให้ดีครับ เพราะนี่คือการสร้างกรงขังที่เล็กที่สุดในโลกสำหรับกำราบอนุภาคทางไฟฟ้า หัวใจสำคัญที่เป็นตัวเก็บข้อมูลจริง ๆ คือสิ่งที่เรียกว่า floating gate หรือในรุ่นใหม่ๆ คือ charge trap มันคือเซลล์กักเก็บประจุที่เป็นอิสระ และถูกล้อมรอบด้วยฉนวนไฟฟ้าอย่างหนาแน่น เมื่อเราต้องการบันทึกข้อมูล controller จะส่งแรงดันไฟฟ้า เพื่อดึงอิเล็กตรอนให้มุด ผ่านชั้นฉนวน ด้วยปรากฏการณ์ทางควอนตัมที่เรียกว่า quantum tunneling เข้าไปติดกับดักอยู่ภายใน gate นั้น เมื่อประจุถูกขังอยู่ สถานะทางไฟฟ้าจะเปลี่ยนไป ซึ่งคอมพิวเตอร์จะตีความว่าเป็นเลข ศูนย์ หรือ หนึ่ง ความมหัศจรรย์คือ แม้คุณจะถอดปลั๊กหรือปิดเครื่อง ประจุไฟฟ้าเหล่านี้ก็จะยังคงถูกกักขังอยู่ข้างในได้นานนับ สิบ ปี เพราะฉนวนที่ล้อมรอบมันมีความเสถียรสูงมาก นี่คือเหตุผลที่ SSD ไม่ต้องใช้พลังงานเลี้ยงตลอดเวลาเหมือนแรม มันคือกรงขังที่ออกแบบมาเพื่อไม่ให้อิเล็กตรอนหลุดรอดออกมาได้ จนกว่าเราจะสั่งลบ ด้วยการใช้แรงดันดึงพวกมันกลับออกมา ความแม่นยำระดับนี้เกิดขึ้นซ้ำๆนับล้านครั้งต่อวินาทีในทุกครั้งที่คุณบันทึกไฟล์ หาก NAND Flash คือห้องเก็บเอกสาร ตัว controller ก็คือบรรณารักษ์ที่มีสติปัญญาอัจฉริยะ มันคือชิปประมวลผลขนาดเล็กที่ซับซ้อนไม่แพ้ ซี พี ยู ทำหน้าที่ตัดสินใจว่าข้อมูลชุดไหนควรไปที่เซลล์ตัวไหน เพื่อไม่ให้เซลล์ใดเซลล์หนึ่งถูกใช้งานหนักจนพังไปก่อนเพื่อน กระบวนการนี้เราเรียกว่า wear leveling Controller จะถูกผลิตบนเทคโนโลยีการผลิตที่ล้ำสมัยที่สุด เพื่อให้สามารถจัดการกับอัลกอริทึมการแก้ไขข้อผิดพลาด หรือ อี ซี ซี ได้แบบเรียลไทม์ ข้อมูลที่วิ่งเข้าออกผ่านอินเทอร์เฟซ พี ซี ไอ อี รุ่นที่ ห้า มีความเร็วสูงถึง หมื่นสองพัน เมกะไบต์ต่อวินาที controller ต้องจัดการการจราจรมหาศาลนี้ โดยไม่ให้เกิดความร้อนสูงเกินไป มันต้องคำนวณตำแหน่ง ตรวจเช็คความถูกต้อง และจำลองการทำงานของเซลล์ที่กำลังจะเสื่อมสภาพ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในชิปสี่เหลี่ยมขนาดเพียงหนึ่งเซนติเมตร นี่คือมันสมองที่เปลี่ยนเม็ดทรายที่เก็บประจุ ให้กลายเป็นไดรฟ์ที่ทำงานได้อย่างคุ้มค่าและยาวนาน เมื่อชิปทุกตัวผ่านการทดสอบเบื้องต้น ก็ถึงเวลาของการประกอบร่างลงบนแผ่นวงจรพิมพ์ หรือ พี ซี บี ในขั้นตอนนี้ หุ่นยนต์ S M T Surface Mount Technology จะทำงานด้วยความเร็วที่ตาเปล่ามองไม่ทัน แขนกลจะหยิบชิ้นส่วนที่มีขนาดเล็กเท่าเม็ดทราย วางลงบนตำแหน่งที่ทาด้วยน้ำยาประสาน Solder Paste อย่างแม่นยำระดับไมครอน การเชื่อมต่อขาทั้งหมดของชิปที่มีนับร้อยจุดต้องทำพร้อมกัน ผ่านเตาอบลมร้อนระดับ สองร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส เพื่อให้ตะกั่วหลอมละลาย และยึดเกาะชิปเข้ากับแผงวงจรอย่างถาวร ทุกรอยเชื่อมต้องไม่มีฟองอากาศหรือรอยร้าว เพราะกระแสไฟฟ้าที่วิ่งด้วยความถี่สูงระดับกิกะเฮิรตซ์ จี เอช แซด จะไวต่อความต้านทานที่ผิดปกติเพียงเล็กน้อย การออกแบบเลเยอร์ของ พี ซี บี เองก็ซับซ้อนไม่แพ้กัน มันอาจมีความหนาถึง สิบ ชั้น เพื่อแยกสัญญาณข้อมูลออกจากสัญญาณรบกวนไฟฟ้า สร้างทางด่วนข้อมูลที่สะอาดและเสถียรที่สุดสำหรับอิเล็กตรอนของคุณ ก่อนที่ SSD จะถึงมือคุณ มันต้องผ่านบททดสอบที่ออกแบบมาเพื่อทำลายมันโดยเฉพาะ ในห้องควบคุมอุณหภูมิ Drive จะถูกเร่งความร้อนให้สูงถึง แปดสิบห้า องศาเซลเซียส และลดลงอย่างรวดเร็วถึงติดลบ สี่สิบ องศาเซลเซียส เพื่อทดสอบการขยายตัวของวัสดุ และความทนทานของสารกึ่งตัวนำ เครื่องจักรจะทำการเขียนและลบข้อมูลซ้ำๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อดูว่ามันมีจุดบกพร่องหรือ bad block เกิดขึ้นหรือไม่ นอกจากนี้ยังมีการทดสอบการสั่นสะเทือนและการตกกระแทก เนื่องจากไม่มีชิ้นส่วนที่เคลื่อนที่เหมือนฮาร์ดดิสก์แบบเก่า SSD จึงทนต่อแรงกระแทกได้มากกว่าเดิมหลายสิบเท่า ข้อมูลของคุณต้องปลอดภัยแม้ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุด หากมีชิปตัวใดตัวหนึ่งล้มเหลว ระบบตรวจสอบอัตโนมัติจะคัดกรองมันออกทันที เฉพาะหน่วยความจำที่สมบูรณ์แบบเท่านั้น ที่จะได้ออกสู่ตลาด และกลายเป็นส่วนหนึ่งของคอมพิวเตอร์ของคุณ จากเม็ดทรายสู่ผลึกซิลิคอน จากการแกะสลักด้วยแสงสู่การกักขังประจุไฟฟ้า SSD คือบทสรุปของชัยชนะทางวิศวกรรมที่เปลี่ยนโลกดิจิทัลไปตลอดกาล มันทำให้การรับส่งข้อมูลที่เคยรอนานหลายนาที กลายเป็นเรื่องที่เสร็จสิ้นในพริบตา ทุกวันนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคของ Z N N D Z N S D และการซ้อนทับเลเยอร์หน่วยความจำที่มากกว่า สามร้อย ชั้น เพื่อขยายขีดจำกัดความจุไปสู่ระดับเทราไบต์ที่มากขึ้นเรื่อยๆ ในราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้ ความสำเร็จนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความเร็ว แต่คือความทนทานและความเชื่อใจว่าข้อมูลสำคัญของคุณ ประสบการณ์ที่คุณบันทึกไว้ จะถูกกักเก็บไว้อย่างปลอดภัย ในกรงขังนาโนที่มองไม่เห็นนี้ ตราบที่ประจุไฟฟ้ายังคงถูกสะกดไว้อย่างมั่นคง วิวัฒนาการของ SSD จะยังไม่หยุดนิ่ง และมนุษย์จะยังคงท้าทายขีดจำกัดของฟิสิกส์ เพื่อสร้างความทรงจำที่ไม่มีวันเลือนหายในโลกแห่งข้อมูล นี่คือเรื่องราวของนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลกที่อยู่ข้างในเคสคอมพิวเตอร์ของคุณ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจเบื้องหลัง ความสำเร็จและวิธีคิดในมุมมองต่างๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ ถอดรหัสกลยุทธ์ธุรกิจและเทคโนโลยีในสไตล์ Geek Business Story แบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อๆไปสำหรับใครที่อยากศึกษาเรื่องราวของบริษัทเทคโนโลยี หรือโมเดลธุรกิจอื่นๆ ต่อ ผมได้เลือกวิดีโอที่น่าสนใจไว้ให้แล้วบนหน้าจอ คลิกเข้าไปชมต่อได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ